เอียนไรสำใดล่ะ <laughs> บ่แม่นเสียมวย
บันทึก
<laughs>
ทุบในไหม
อุ้ยตัวใหญ่แท้ บ่พูนเด้
เออนั่นละ
นี่กันได้จิกันได้จิ
ข้างในข้างในเทศบางเพ่บางเพ่ น้องข้างในน้อง บอกข้างในนะ บางเพ่บางเพ่
โอ้ยเคยดูมาได้
ได้แล้วนั่นกระดกกระดกอยู่หั่น
นี่มันจะรุกมาขนาดไหน
เออ
<laughs>
นี่มาขนาดอีกเมื่อกี้เนี่ย
บอกข้างในทำไมเนาะ
เออคืออยู่ฝั่งพี่อีก
เอาคือจังตักเห็นอยู่อันหนึงว่าหั่นน่ะ
โดยมันโดยไอ้เนาะขนาด
เออเอามาบนโบนู่นนะมาอีก
นี่
มาพี่อีก
โอ้หนูรุกมาบ้านตัว
เออ
ไปก่อน
ดีวะ
แม่นถึกแล้วนั่น
บอกข้างในทำไม
โอ้นู่น
เออ
นั่นได้แล้วต้องนั้น
เราข้างในขึ้นมวยก่อน แต่เบี้ยนี่ฟังนี่อีกอันนึงนี่
นี่นะไหม
โน่นนี่โน่น
<laughs>
นี่นะตรงนี้นะ
เฮ้ยกับข้าวเที่ยงนี่ เราไปตลาดไปซื้อผักมาเฮ้ย หลายเติบหนึ่งอยู่ได้นี่
เรื่อง เอาให้น้ำมันปรับนิด
<laughs>
บาทแล้ว
บักนอน
โก้
ผู้คุดนั่นบ่กินเอียนนั่นนั่น ผู้จะกินเอียนแน่นี่
เล็กเดียวมันจะที่ไหน
แต่ว่าหังมักคุด
เดี๋ยวเยอะกินโย
งงน้ำบนคือการเอียนบ่กิน แต่ว่าแต่เห็นคุด
ไม่กินเอียน ไม่ใช่ไม่กินเอียน
บ่กินได้
เอ้า แต่เบียร์นะ
บ่กิน
อีโรยแมนดักมาเยอะ เอาบอลโซ่เหมือนเดี๋ยวพัก เออซี่ยังอีซี่
บ่กิน
หน้าต
นอกจากเฮ็ดเป็นตาแซ่บอีหลีเพิ่นยังกิน
แซ่บมากเลยแต่ตอนที่ไหนเราดีหน่วย อ๋ออันนั้นชาดูอ๋อนู่นน่ะ ที่บ่ เอียนหรอ
ตั้งก็ได้เอาคิวเต้าตั้งเอาคิว
บาตาเขาเอปรัง
No.
ไอ้หมดแล้ว ดีนะ
ได้พองแต่เริ่มบานกันต่างพ
นู้นอันเท่านั้นน้องๆติดนั่น
อุ้ยอันนี้
นี่คือความ
บางโบ
มีความอร่อย มีความอร่อย
เขาทำยังไง
แม่ตกไปลูก ตกไปลูกนะโอ้ตอนนี้มาแล้วเขา อย่างนี้
อู้สะมีแต่ขี้ตมบักหลายหนึ่งเนาะ
โอ้มีต้มเหรอ เรื่องอะไร จำจับคู่ก็จะมา
โอ้ย
แล้วแค่นี้แล้วนี่
ตะต้น สะนั่นขยายปากมันออกอีกแน่นั่น
อ่า
<coughs> ให้ปากมันทอกันกับตัวนี้นี่
แผ่ยาฆ่าแล้ว
มันจังสีดินมันจังสีทอกัน
มีตัวเลยเฮ้ย อยากเลย
พอปากเพิ่นหน่อยได้นั่น
เมื่อประ
เออกระลวงโอ้อันก้าวตัวนี้เอาไปวัดใส่ตัวนั้น มันจังสิจกง่ายเดี๋ยวมาจกหลังอีกมันสิบ่งามสะ สะปากนี่บักใหญ่หนึ่งไปเอาปากนั่นน้อยๆนะ
เอารับแต่จับ
จักยานบ่หอดอยู่นี่
đây mình phải chinh chinh đó xem chinh tức là đẹp con như này nó
เออ
không ra mít này đây
มันขึ้นไว้ดินนี่
đây đây đây
มึงไปแรงแต่เจ็ดสับรถดอลบ่อันเจแต่ว่าก็บ่แน่เนาะ
เออจะมือจับกัน
อืม
ลงรถมาแล้ว
อะไร ไปฟัง น้ำห้องน้ำก่อนไหม